ทุเรียนไทยครองแชมป์ส่งออกสูงสุดนะครับ โดยส่งผ่านทางรถไฟลาว-จีน ลดระยะเวลาขนส่งเหลือ 15 ชั่วโมง โดยรัฐบาลได้เดินหน้าแผนเชื่อมโยงระบบรางเพิ่มโอกาสส่งออกสินค้าไทยครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยครับ ว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มูลค่าการส่งออกสินค้าไทยไปจีน ผ่านทางรถไฟลาว-จีน เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วง 5 เดือนแรกของปี 2566 มีมูลค่ารวม 2,848.41 ล้านบาท ขยายตัวกว่าร้อยละ 260 จากปี 2565 โดยผลไม้ไทยได้รับความนิยมในตลาดจีนเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะทุเรียน ซึ่งการใช้รถไฟลาว-จีน สามารถช่วยลดระยะเวลาการขนส่ง จากที่เคยใช้เวลาผ่านถนนเส้นทางสาย R3A ประมาณ 2 วัน เหลือใช้เวลารถไฟไม่เกิน 15 ชั่วโมง ทั้งนี้ครับรัฐบาลเร่งขับเคลื่อนแผนเชื่อมโยงระบบรางไทยลาว-จีน เพื่อเพิ่มโอกาสการส่งออกสินค้าไทย ปูทางสู่การเป็นศูนย์กลางคมนาคม ขนส่งภูมิภาคในอนาคต ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก thaigov.go.th.